بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอสันติความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงได้โปรดประสบแก่ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้จะได้พูดคุยกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทั้งหลายถึง บทที่ว่าด้วยความประเสริฐของมุสลิมที่อ่อนแอคนยากคนจน คนขัดสนนะครับ ในสังคมเราแน่นอนนะครับก็มีคนที่เข้มแข็งคนที่แข็งแรง คนที่ยากจนมีคนร่ำรวย แล้วก็มีคนที่ ปานกลางหรือว่าคนที่ จนสุดๆก็มีแตกต่างกันไป ความยากจนหรือความร่ำรวยนั้นไม่ได้อยู่ที่ การที่เขาเป็นคนทำเองนะครับบางคนเนี่ยก็รวย เกิดมาร่ำรวยที่เขาไม่ได้ทำอะไรอัลเลาะห์ให้เขาร่ำรวย มีมรดก ก็ มีหน้าที่การงานส่วนบางคนอัลเลาะห์ให้เกิดมาจนพ่อแม่ไม่มีอะไร ขัดสน เขาทำให้จนก็อัลเลาะห์ให้เขาได้ยากจน ขัดสน ก็มีมากมายในสังคมที่มีความแตกต่าง แต่คนที่ยากจนคนที่อ่อนแอและมีความสำนึกมีความ พอใจในสิ่งที่เราได้กำหนดกับเขาเนี่ยก็ถือว่าเป็นความดี ความประเสริฐของเขาเช่นกัน ในขณะเดียวกันคนที่ร่ำรวย และเขาก็หลงตัวเอง คิดว่าตัวเองเก่งกาจมันก็เป็นความ หลงผิดของเขา และด้วยความร่ำรวยความเข้มแข็งของเขาเนี่ย มันก็เป็นดาบสองคมนะครับถ้าเขาไม่รู้จัก ใช้ให้ดีมันก็นำไปสู่ความหายนะกับเขาได้ แต่เขาร่ำรวยและเขามีความนอบน้อม ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไอ้ความดีต่างๆความรวยความเข้มแข็งก็กลับไปหาตัวเขาเช่นกัน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้ในสุเราะห์กะฟีให้เรานั้นมีความ อยู่ร่วมพยายามใกล้ชิดกับคนยากคนจนนะครับ ที่พระองค์ได้ตรัสว่าวัสบิรนัฟซะกะมะอัลลซีนะยะดอูนะร็อบบะฮุมบิลกอดาติวัลอาชี ยุรีดูนวัจฮะฮู วะลาตะอดุอัยนากะอันฮุม ก็แปลว่าเจ้าจงทำตนให้หนักแน่น พร้อมกับบรรดาผู้ที่เคารพสักการะ พระผู้อภิบาลของเขาทั้งในยามเช้าและยามเย็นโดยมุ่งหวังต่อพระองค์ เจ้าอย่ามองข้ามพวกเขาไป นั่นก็หมายความว่า อัลลอฮ์ใช้ให้เรานั้น อยู่กับบรรดาคนที่ขอดุอาคนที่อยู่กับอัลลอฮ์ทั้งยามเช้าและยามเย็นถึงแม้ว่าจะไม่ร่ำรวย แต่เขาไม่ลืมที่จะขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบุคคลประเภทนี้ อัลลอฮ์บอกว่าอย่าได้มองข้ามเข้าไปอย่าได้มองผ่าน ก็คือให้เราไป รักสนิทสนม บุคคลเหล่านี้ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่ไม่มีหน้ามีตาในสังคม ไม่มีเงินทองไม่มีตำแหน่งแต่ว่าเขานั้น อะไรครับเป็นคนที่ยืนหยัดอยู่กับคำสอนศาสนาก็ให้ เราเข้าไปใกล้ชิดหรือมีโอกาสช่วยเหลือก็ให้ช่วยเหลือเขา นะเพราะเขานั้นมันเป็นผู้ที่มีความต้องการอยู่ ซึ่งแตกต่างกับ คนในสังคมทั่วไปแล้ว คนจนจะไม่มีใครอยากจะคบด้วย ไปคบแล้วเดี๋ยวกลัวเดี๋ยวยืมเงินเราเดี๋ยวมันนู่นเรานี่เรา นะก็ไม่อยากจะคบค้าสมาคม แต่จริงๆแล้วท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคนที่ถูกคนที่หลอกลวงเนี่ยนะ ส่วนใหญ่จะเป็นคนรวยนี่แหละครับสนิทสนมไป สนิทสนมมาก็ยืมเงินเอาไว้แล้วก็เบี้ยวไป เพราะอะไรทำไมถึงให้ล่ะก็เพราะเขาดูแล้วน่าเชื่อถือ แต่งตัวภูมิฐานในสังมีหน้ามีตาในสังคม แต่นั่นแหละตัวดีเลยนะครับยืมเงินยืมทองไปแล้วก็ไปยอมใช้และไปได้จำนวนมากๆเพราะว่าคนเชื่อ แต่ครับคนจนเนี่ย ถ้าจะยืมเราสัก100 200เนี่ย ก็ไม่ค่อยจะกล้าแล้วเพราะว่ากลัวจะไม่ให้แล้วคนก็จะไม่ให้ซะด้วยนะ เพราะว่าเห็นเขานั้นเป็นคนยากจนเป็นคนอ่อนแอ นั่นเราให้อย่าได้มองข้ามบุคคลประเภทนี้ไป ท่านฮาริซะห์ บินวะฮบินรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่าสมิตุรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยะกูล เขาบอกว่าฉันได้ยินท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดว่า อะลาอุคบิรุกุมบิอะฮลิลญันนะห์ ฉันจะบอกให้ท่านเอาไหม ถึงคนที่เป็นชาวสวรรค์เนี่ย จะเป็นคนประเภทใด ท่านนบีก็ตอบว่า กุลลุดะอีฟุนกุลลุดะอีฟินมุตะดะอะฟิน คนอ่อนแอทุกคนแหละคนที่นอบน้อมทุกคน อ่อนแอในที่นี้อาจจะร่างกายหรืออ่อนแอทั้งด้านสังคมทั้งด้านทรัพย์สิน ไม่มีพวกก็ดูอ่อนแอ หรือคนที่นอบน้อม นะคนเหล่านี้จะเป็นชาวสวรรค์นบีบอก ละอักซมะอัลลอฮุละอับัรเราะฮู บุคคลเหล่านี้นะถ้าเขาสาบานต่ออัลลอฮ์เนี่ยเขาก็จะ ไม่ผิดสาบานนะครับก็คือพวกเขาจะ อะไรครับทำตามที่เขาได้สาบาน แล้วก็นบีก็ถามอีกว่าอะลาอุคบิรุกุมบิอะฮลินนาร์ เอาไหมฉันจะบอกท่านว่าชาวสวรรค์นั้นเป็นพวกไหน ท่านนบีก็ตอบกุลลุอุตุลิน พวกที่มีแข็งความแข็งกระด้างหยาบคาย ยาวาลิน พวกที่ขี้เหนียวหวง มุสตักบิรินตะกับบดอวดใหญ่โอโต ผู้จาก็หยาบคายอวดใหญ่อวดโตขี้เหนียวหึงหวง ไม่ยอมใช้จ่ายและแถมยังตะกับบด ก็คือลักษณะของคนที่มีความร่ำรวยและหลงตัวเอง ก็จะเป็นคนที่อะไรครับ แข็งกระด้างคนรวยเนี่ยพูดจานี่ ไม่ค่อยสนใจหรอกเพราะคิดว่าฉันรวย จะฟังไม่ฟังไม่รู้ว่าบางทีพูดผิดก็มองถูกได้เพราะว่า คนจนก็อยากจะได้ตังค์จากเขาในที่ประชุมในที่อะไรก็แล้วแต่ เวลาวันงานมัสยิดคนรวยมาเนี่ยโอ้โหคนล้อมหน้าล้อมหลังยืน กุมกันเป็นแถวเลย ในขณะเดียวกันคนจนเขามาเขาก็ให้100 250แต่ว่าในตังเขามี200เขาให้100เนี่ยโอ้โหหมดไปครึ่งนึงแล้ว เรียกว่า อีหม่านเขาสุดๆแล้วแต่คนก็ไม่อยากที่จะ ให้การต้อนรับคนจนเท่าไหร่ ท่านอาบินอับบาสอิบนุซาดิซาอิดีได้รายงานบอกว่า มัรรจุลุนอะลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีชายคนหนึ่งได้เดินผ่านท่านนบีไป ฟะกอละลิรจุลินอินดะฮุจาลิซิน ก็มีชายคนหนึ่งที่นั่ง ท่านรอซูลก็ได้พูดกับคนคนหนึ่งที่นั่งอยู่ตรงนั้นนบีก็ถามว่า มารอยุกะฟีฮาซา ท่านคิดยังไงกับชายคนนี้ ฟะกอละรจุลุนมินอัชราฟินนาส คนที่นั่งกับท่านนบีก็บอกโอ้ยคนนี้เป็นคนที่มีเกียรติ ฮาซาวัลลอฮิฮารียุน ชายคนนี้นะฉันสาบานต่ออัลเลาะห์เลยว่า อินคอตะบะอายุมเกียถ้าเขาไปขอลูกสาวบ้านไหนเนี่ย เขาก็จะแต่งงานเพราะคนชั่วคนชอบนะคนมีเกียรติคนรวย ว่าอินชาฟะอายุชาฟะ ถ้าเขาไปขอความช่วยเหลือนะเขาจะได้รับความช่วยเหลือ จะยืมเงินสักแสนสองแสนเนี่ยโอ้ยคนยินดีให้เลย ฟะซักตะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลก็ไม่ว่าอะไรนิ่ง ซุมมะมัรรจุลุนต่อมาก็มีชายอีกคนหนึ่ง ฟะกอละละฮูรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลก็พูดกับเขาว่ามารอยุกะฟีฮาซา และชายคนนี้แหละท่านคิดว่าเป็นยังไง ฟะกาลยารอซูลุลลอฮ์คนที่นั่งโดยก็บอกท่านรอซูลฮาซารอจุลุนมินฟุกรออิลมุสลิมีน คนนี้แหละ เป็นคนจนในหมู่มุสลิมที่เขาจนอยู่ในกลุ่มนั้นแหละ ฮาซาฮารียุน นี่นะผมขอบอกเลยว่าอินคอตบะอัลลายุงกะ ถ้าเขาไปขอใครนะไม่มีใครให้หรอกไม่ได้แต่งงานหรอกเพราะอะไรมันจนใครจะไปเอาล่ะ วินชาฟะอายุอัลลายุชาฟะเขาไปขอความช่วยเหลือไปยืมเงินใครอะไรเนี่ย ไม่มีใครอยากช่วยเหลือหรอกช่วยไปแล้วไม่รู้จะได้คืนหรือเปล่า เผลอมันเอาไปเลยจะไม่ได้รับการช่วยเหลือ วะอินกาละอัลลายัสมาลิกาลีฮีถ้าพูดอะไรก็มีใครฟังหรอก ฟังอะไรคนจนพูดอะไรก็ไม่มีน้ำหนัก ท่านรอซูลตอบไงครับ วะกาละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลก็กล่าวว่า ฮาซาค็อยรุนมินมินอินอัรฎิมิสละฮาซา แต่รู้ชายคนนี้คนยากจนคนนี้ดีกว่า อีกคนรวยแบบเนี้ยถึงแม้มันจะเต็มแผ่นดินก็ตามชายคนจนแบบเนี้ย ดีกว่าหน้าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือเขามีความยำเกรงเขานอบน้อมถ่อมตน เขาไม่โอ้อวดไม่ตะกับบร แต่ต่างกับคนที่ร่ำรวย เป็นคนที่นับหน้าถือตาแต่ว่าตะกับบร หรือ หลงตัวเอง ไม่ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็จะนบีบอกไม่ใช่เป็นคนดีถึงแม้ว่าจะมีเต็มแผ่นดิน ก็ตามคนที่ จนแบบเนี้ยดีกว่านะครับ อีกหะดีษหนึ่งเป็นไงครับท่านอบีซะอีดอัลคุดรี รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้รายงานจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อิห์ตัจญะตินญันนะตุวันนาร์ فقال النار في الجبارون والمتكبرون คือสวรรค์และนรกนี่ก็อ้างกันนะครับ นรกก็บอกว่า คนที่ตกนรกนี่คนที่จับบารูนคนที่ใจโต มุตะกับบิรูนจองหองหัวโต วะกาลตินญันนะ แต่สวรรค์นี่ก็กล่าวว่า คนที่จะเข้าสวรรค์ก็คือฟีดูอาฟาอินนาส คนที่อ่อนแอก็คือคนยากจนวะมาซากีนฮุมคนอ่อนแอคนยากจน วะกอฎัลลอฮุบัยนะฮุมา ท่านและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็กำหนดระหว่างสวรรค์กับนรกเนี่ย อัลลอฮฺว่าอินนะกะอันญันนะแต่จริงเจ้านั้นคือสวรรค์ รอห์มะตีเป็นความเมตตาของข้า อารฮามุบิกามิน อาชาอิน มันอาชาอุ ข้าจะเมตตา ตามที่ข้าทรงประสงค์ ว่าอินนะกันนาตส่วนเจ้าเนี่ยคือนรก อาซาบีเป็นการลงโทษของข้า อุอาซิบุบิกะ มันอาชาข้าจะ ลงโทษ ใครก็ตามที่ข้าทรงประสงค์ด้วยกับเจ้าคือนรก วะลีกิไลฮุมาอะลัยยะมิลอูฮา และทั้งสองทั้งนรกทั้งสวรรค์เนี่ยอัลลอฮ์บอกว่า เต็มหมดนะทั้งสองจะต้องเต็ม นรกก็เต็มสวรรค์ก็เต็มก็แสดงมีคนดีมากมาย คนตกนรกก็มากมายดังนั้นคนที่ยากจน คนแค้นคนที่ไม่มีหน้าไม่มีตาในสังคมก็อย่าได้ไปเสียใจนะครับ ว่าอัลลอฮ์ทำไมถึงให้เรา เกิดมายากจนไม่ร่ำรวย ทำอะไรก็ ขาดทุนขาดทุน นั่นก็ต้องสบัด อดทนนะครับ ขอให้มั่นใจว่า เราต้องอยู่ได้ด้วยกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถึงจะยากจนยังไงเราก็อยู่ได้ ผ่านไปวันวันหนึ่งนะไม่นานเราก็จบชีวิตไป คนรวยก็เหมือนกันเขามีความสุขในดุนยาก็ ไม่นานผ่านไปเขาก็จะต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เช่นเดียวกันแต่ทั้งรวยและจนนั้นถ้าเขาอยู่ในอีมานในความศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว ก็จะได้เข้าสวรรค์ทั้งคนรวยและจนนะครับ คนรวยถ้าไม่ตะกับบด นะเอาความรวย ไปช่วยเหลือคนจนเขาก็ได้เข้าสวรรค์คนจนแต่เขาไม่ลืมตัว ไม่โวยวายเขาพอใจในสิ่งที่อัลลอฮ์ กำหนดให้เขาก็ได้เข้าสวรรค์เช่นกันแต่หากจนแล้ว ไม่พอใจโทษนู่นโทษนี่ลักขโมยไปทั่วอย่างนี้ก็ เขาไม่ผ่านการทดสอบเขาก็จะต้องตกนรกเหมือนกันนะครับ ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์